สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สมาชิกช่องหวยลาวทุกคนทุกท่าน คือคืนนะครับ ต้องคือคืนนะครับเนาะงวดที่แล้วนะครับก็ต้องยอมนะครับ <laughs> ก็ต้องยอมนะครับ ออกมาแบบนี้นี่ ไม่ไหวนะครับเนาะออกมาแบบนี้เนี่ยยอมแพ้นะครับเนาะอ่ะนะครับ8866นะครับเนาะผลนะครับ6ตัวออก108866นะครับ จะมา87ก็ไม่ได้นะครับก็เฉียดอีกแล้วนะครับมา87นะครับ จะมา56ก็ไม่ได้นะครับมา66นะครับมา76ก็ได้นะครับมา66คือเก่านะครับ ก็ว่าอยู่นะครับสมัยสูตรผมให้เลขมานะครับตะเปะตะปะนะครับให้เลขมาแบบจับตัวเด่นมันยังไงก็ไม่รู้นะครับเนาะปกติผมไม่ได้ให้เลขมาแบบนี้นะครับมัน แปลกๆนะครับก็ว่าอยู่นะครับมันก็ อ๋อนะครับมันออกเบิ้ลซะงั้นนะครับเนาะ นะครับ ก็ บางท่านนี่นำหลักร้อย6เนาะผมให้หลักร้อยไป6นะครับก็บางท่านอาจจะนำไปจับกับ86นี่ก็ได้ฮีเนาะ นะครับก็ ขึ้นอยู่กับดวงเหมือนกันนะครับเนาะบางคนนี่ผมให้ไปไม่ถูกนะครับก็ไปจับถูกก็มีนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับของแต่ละท่านนะครับซึ่งไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมนะครับผู้ให้เป็นเพียงผู้เดียวนะครับก็ สบายดีนะครับเนาะพี่น้องข้างสปป.ลาวนะครับจึงได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อนะครับเนาะ นะครับก็มีโอกาสนะครับก็อยากสิไปเบิ่งทางกองสลากนะครับทางพุ่นนำได้เด้อครับเนาะนะครับก็ว่าอยู่ว่าอยากสิไปนะครับมันหายโควิดก่อนนะครับเนาะอยากสิไปเบิ่งนะครับเพื่อกันล่ะครับเนาะ <laughs> นะครับยังไงมีโอกาสได้สิไปเที่ยวทางสปป.ลาวเด้อนะครับเนาะฝากซอยแชร์นะครับฝากซอยแชร์เด้อพี่น้องทางพุ่นนะครับจังใดก็งวดนี้นะครับจังใดก็ขอให้เขาอีกเนาะครับเนาะงวดร่วงกันนี้ก็ยอมแพ้เขานะครับเนาะ นะครับนะครับสูตรก็จะมีเข้ามีหลุดนะครับก็สำหรับท่านไหนที่ชอบใน สูตรที่เป็นคำนวณนะครับก็เข้าไปดูกันได้นะครับในย้อนหลังเนาะนะครับก็ผมลงให้ทั้งชุดบนแล้วก็ชุดล่างนะครับอาจจะเอาใน ที่สูตรนะครับที่ผมคำนวณนะครับทั้งบนทั้งล่างนี่อาจจะลองมาเปรียบเทียบกันกับในโค้งสุดท้ายนะครับซึ่งมันก็จะเป็นในสูตรคนละสูตรกันนะครับที่ผมทำมานะครับในทุกๆงวดนะครับเนาะก็ งวดนี้นะครับหวังว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับก็น่าจะมานะครับซึ่งงวดนี้นะครับวัดใจกันไปเลยนะครับเนาะ นะครับจะเข้าก็เข้าไม่เข้าก็ต้องเข้า ครับไม่มีทางเลือกอื่นเลยนะครับในงวดนี้ยังไงก็ต้องมานะครับซึ่ง งวดที่แล้วพลาดไปนะครับเจ็บใจแห้งอีหลีนะครับเนาะก็ ไม่2ตัวก็3ตัวนะครับในงวดนี้นะครับเราต้องมั่นใจนะครับเนาะให้เลขไปแล้วนะครับแต่งวดที่แล้วมันไม่มั่นใจจริงๆนะครับเนาะเพราะว่า เลขออกนะครับจันทร์พุธ ศุกร์เนาะนะครับเอาแบบดูกันจนเบื่อกันไปเลยนะครับเนาะ <laughs> เจอกันบ่อยๆนะครับเนาะเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะครับแล้วก็ จะได้นะครับแบบมันจะได้เหมือนฮานอยเนาะนะครับก็จะเป็นเหมือนฮานอยนะครับก็ ออกบ่อยๆนี่ก็เดี๋ยวก็จับทางได้แล้วนะครับเนาะ <laughs> แต่ช่วงแรกๆนี่ก็ยังจับทางยากอยู่นะครับเพราะว่าปรับเปลี่ยนมานะครับเนาะก็ไม่รู้ว่าจะออกแบบนี้ นานไหมนะครับก็อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับน่าจะออก เฉพาะปีนี้นะครับหรือว่าออกตลอดไปนะครับยังไงก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับถ้าเขาเปลี่ยนแปลงวันออกยังไงนะครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้อันนี้นะครับซึ่งผม ก็ให้ไปอย่างเดียวเนาะนะครับผมให้ไปอย่างเดียวนะครับผมไม่ได้ไปลุ้นด้วยนะครับก็อยากจะให้สมาชิกนะครับได้โชคดีนะครับถ้าผมนำไปลุ้นด้วยนะครับมันอาจจะขัดดวงกันนะครับเนาะขัดโชคขัดลาภนะครับผมให้ไปผมก็ไม่อยากจะนำไปเสี่ยง เล่นด้วยนะครับก็อันนี้ก็ผมให้สมาชิกนะครับนำไปลุ้นกันเลยนะครับผมก็ อยู่ทำหน้าที่แบบนี้นะครับผมก็จะพยายามนะครับทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับเนาะ นะครับก็หวังว่าแต่ละคลิปนะครับที่ผมจะทำขึ้นไปนะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์นะครับกันทุกคนทุกท่านนะครับเนาะอย่าว่าหลายใหญ่ห่างนะครับเต้ยเต้ยเต้ยนะครับ วันนี้นะครับโค้งสุดท้ายลาวพัฒนานะครับวันที่20นะครับเป็นวันพุธนะครับ พุธแรกนะครับหลังจากที่ หลายงวดแล้วนะครับที่ไม่ได้ออกมาวันพุธนะครับวันนี้เป็นพุธแรกนะครับลองมาดูนะครับว่าจะมีเลขนี้ไหมนะครับ เลข4นะครับ1 2 3 4 4ตัวเดียวเลยนะครับ ไม่มีตัวอื่นครับเอาตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับจะนำไปรูดไปวิ่งนะครับก็ได้ตามดวงกันไปเลยนะครับซึ่งสูตรให้มาตัวเดียวนะครับสูตรงวดนี้ให้มาตัวเดียวนะครับหรือจะเป็นเพราะว่าเขาเปลี่ยนมาเป็นวันพุธนะครับสูตรผมก็เอาหลายๆสูตรนั่นแหละครับมารวมกันทั้งเลขจำวันทั้ง เลขสูตรคำนวณจากสูตรที่เป็นสูตรของหวยไทยนะครับเอาสูตรหวยไทยมาใช้ครับหวยลาวด้วยนะครับเนาะ นะครับรวบรวมกันมาทั้งหมดแล้ว ได้เด่น4ตัวเดียววิ่งลูดฟันนะครับจับคู่ที่ผมชอบนะครับใน8คู่นะครับใครทุนน้อยก็เอาใน8คู่นะครับ ก็จะมี49 40 41 42 43 44 45 แล้วก็47นะครับ นั่นแหละครับเนาะก็จะเป็นใน8คู่นะครับที่ผมให้เน้นที่ผมชอบนะครับเดี๋ยวมีชอบน้อยกว่านี้อีกนะครับใน6คู่นะครับเนาะเอาชุดเต็มไปดูก่อนนะครับสำหรับในตัวกันก็จะเป็น48นะครับแล้วก็46ก็ครบทุกตัวแล้วนะครับ10ตัวนะครับเนาะนะครับจะเข้าก็เข้านะครับไม่เข้าก็ต้องเข้านะครับ สำหรับใน3ตัวนะครับ3ตัวก็จะเป็น2 4 3 2 4 0แล้วก็2 4 7นะครับ หรืออาจจะไม่ชอบ2นะครับก็ผมคิดว่านะครับหลักร้อย หวยลาวพัฒนาในงวดนี้น่าจะเป็นในเลขคู่นะครับก็คู่ก็0 2 4 6 8นะครับก็ลองนำไปจับกันดูนะครับไม่แน่นะครับท่านอาจจะนำไปจับท่านอาจจะถูก3ตัวก็เป็นได้นะครับ ผมบอกไม่ถูกท่านอาจจะไปจับถูกก็ได้นะครับอันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละท่านนะครับเป็นผู้กำหนดผมไม่ได้เป็นผู้กำหนดผมเป็นแค่เพียงแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับที่เหลือก็คือสมาชิกนะครับนำไปนะครับปรับแปลงนำไปนู่นนำไปนี่นะครับก็ แล้วแต่สมาชิกจะนำไปใช้แบบไหนนะครับเนาะ นะครับสำหรับใน6คู่นะครับ6คู่ก็จะมี49 45 47 40 44แล้วก็จะเป็นใน41นะครับ6คู่ใครทุนน้อยก็จัดไปตามน้อยนะครับจัดไปตามงบนะครับเนาะนะครับก็ยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับในการรับชมนะครับถ้าในคลิปนี้ครับมีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดหรือว่าจะใดเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรนะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับแต่ละคลิปที่ผมจะทำขึ้นนะครับผมก็พยายามเต็มที่นะครับเนาะเอาแบบสุดๆนั่นแหละครับเนาะให้สมกับที่สมาชิกนะครับมาติดตามนะครับถ้าไม่มีทุกท่านนะครับก็ไม่มีนะครับช่องหวยลาวนะครับคนดวงเฮงนะครับเนาะช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับเนาะก็ล่าสุดก็จะเป็นช่องชัยดวงเฮงนะครับก็จะเป็นในที่ผมจะลงในสูตรใหม่ในที่ช่องชัยดวงเฮง นะครับเนาะส่วนหวยเด็ดจัดไปก็คือจะเป็นลงในสูตรเก่าสูตรเดิมนั่นแหละครับเนาะนะครับในงวดที่แล้ว ก็ยินดีด้วยนะครับเนาะก็เข้าไปในตรงๆเลยนะครับ72ไม่มีองค์ไม่มีอันอะไรนะครับเนาะก็เลขรถก็ไม่คิดว่าจะออกมาตัวเดิมนะครับเราก็ไปเน้นไป58นะครับผมก็เน้นไป58แล้วก็53เนาะที่ไหนได้มาออก38 83 38อยู่นี่แหละนะครับเนาะ นะครับงวดนี้ก็ กด3งวดแล้วเนาะนะครับป้ายทะเบียนรถผมนะครับที่ผมบอกเรื่อยๆอยู่มันมาออก มาติดต่อต่อเนื่องกันนะครับก็ จับเลข583เนี่ยทั้งปียังไงก็ไม่ผิดหวังนะครับเนาะตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับปี63นี่83แล้วก็38นะ83แล้วก็85นะครับเนาะ นะครับดีนะครับรถคันนี้นะครับก็ไปไหนมาไหนก็ปลอดภัยนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับทั้งลาวพัฒนาแล้วก็หวยฮานอยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ สวัสดีครับ